สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พาโนอามาตัดผมนะคะ เพราะว่าผมโนอายาวมากๆเลยค่ะ ที่เลี้ยงผมโนอาไว้ยาวๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะตัดผมแล้วก็เอาไปบริจาคนะคะ เอาไปทำวิกนะคะ ให้สำหรับคนที่เป็นมะเร็งนะคะ นี่ค่ะ ก็ไปตัดที่ร้านเลย โนอาเขาก็จะได้เวลาสระผมนะคะ ก็จะได้สระง่ายๆนะคะ ไม่ต้องดูแลรักษายากแค่เป่านิดเดียวก็แห้งแล้วค่ะ แต่ว่าโนอาไม่อยากตัดสั้นมากสักเท่าไหร่เขาก็ค่อนข้างจะชอบผมยาวค่ะ ก็เลยให้ตัดนะคะอยู่ที่ระดับคางค่ะ ดูโนอาทำหน้าค่ะ <laughs> แต่ว่าผมของโนอาค่ะ เขาจะยาวนะคะ เร็วมากๆค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะยาวแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดออกมาได้น้ำหนักประมาณ 1 ขีดนะคะ น่าจะประมาณ 1 ขีดพ่อแว่นนะคะเขาเอาไปชั่งน้ำหนักละค่ะ ช่วงนี้นะคะไม่ค่อยได้มีคลิปทานข้าวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทานข้าวไม่พร้อมกันเลยค่ะ เหมือนแบบพอโนอาเขากลับมาจากโรงเรียนนะคะ สักประมาณ4 โมงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแม่หิวข้าวหิวข้าว เราจะแบบให้เขารอให้เขามากินข้าวพร้อมพ่อซึ่งพ่อกลับ1 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รอไม่ไหว ก็เลยไม่ค่อยจะมีคลิปที่แบบว่ากินข้าวพร้อมกันค่ะนอกจากแบบว่าเป็นวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ แล้วแม่แหม่มเดี๋ยวนี้ก็กินข้าวส่วนมากก็จะไม่เกิน5 โมงเย็นค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยจะมีคลิปกินข้าวกันนะคะ ก็อาจจะเป็นคลิปเสาร์อาทิตย์นะคะที่ได้กินข้าวพร้อมกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่แหม่มเพิ่งไปไทยมาเนาะเพิ่งไปไทยมาเนาะเกือบ 20 วันนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปมันก็เลยขาดหายไปนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะพยายามลงคลิปให้มากขึ้นนะคะนะ ก็ <laughs> คุณลุงคุณป้าก็คิดถึงโนอาเนาะเดี๋ยวแม่แหม่มก็จะพยายามลงคลิปให้มากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ หลานหัวทุยไหมคะ <laughs> โนอาทำหน้า <laughs> ชอบไหมสบายหัวเลยใช่ไหมไหนหันหน้ามาดูให้แม่ดูหน่อยค่ะว้าวค่ะเว้ยน่าค่ะเว้ยมาพอแล้วลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาทำความสะอาดเองไม่เป็นไร โอ้ น่ารักไหนหันแม่ดูให้แม่ดูข้างหน้าหน่อยสิ น่ารักจังเลย สบายหัวไหมลูก ชอบไหมนี่ตัดแล้ว <laughs> ค่าตัดผม 3,300 เยนก็น่าจะสักประมาณ1,000 บาทค่ะ นี่ค่ะ ทองอันนี้ตัดผมสั้นแล้วชอบไหมสบายหัวไหมลูก
ชอบ
ชอบสระผมก็ง่ายเหรอลูก
อืม
ถูกใจเลย ตอนนี้กำลังตุ้ยนุ้ยเลยกำลังตุ้ยนุ้ยค่ะ นี่ เอาหนังสติ๊กมายิงเล่นด้วยนะ อยู่ญี่ปุ่นยังไงให้เหมือนอยู่ไทย ติดใจหนังสติ๊กที่แม่แหม่มเอามาจากเมืองไทยค่ะ จะยิงให้คุณลุงคุณป้าดู นี่ค่ะ มีกระป๋องนะ มีกระป๋องอยู่ เราก็จะเนี่ยค่ะ เอาพี่จิมาเดินเล่นใช่ไหม แล้วก็จะยิงเล่นทุกวันเลย เอายิงสิ โดนไหมเนี่ย โอ้โห โนอายิงโดนแล้วเก่งมาก ดีใจไหม <laughs> เก่งแล้วลูกเก่งเห็นไหมแม่สอนอ่ะ บอกว่าให้ยิงตรงๆ ต้องเล็งตรงๆนะ เก่งมากเลย ยิงโดนแล้ว ว้าว โอเคนั้นคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปอาหารเลย เดี๋ยวจะลงให้นะคะโนอาสวัสดีกันลูก สวัสดีค่ะเราเขาดีใจค่ะ เขาอยากยิงอีก